เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสรุป trait Crystal Gambit ครับ ซึ่งเป็น trait รวยของเซตนี้นั่นเองครับ โดย trait นี้นะครับจะมีการให้เราเก็บ Gem Power ครับจากการต่อสู้กับผู้เล่น เพื่อแลกรับรางวัลที่ปังมากกว่าปกตินั่นเองครับ พร้อมกับกลไก double down ที่บอกเลยนะครับ เสี่ยงแต่ได้กำไรหนักนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ย trait นี้จะมีคุณสมบัติเหมือนกับ trait Heartsteel นะครับที่ยิ่ง High Risk High Return นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า trait นี้เนี่ยมีโบนัสอะไรบ้างในแต่ละขั้นนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเราเปิด 3 Crystal Gambit นะครับ จะได้รับพลังอัญมณีนะครับ 3 หน่วยต่อการฆ่าศัตรูได้ 1 ตัว และต่อการแพ้ 1 ครั้งในการต่อสู้กับผู้เล่นครับ ถ้าเปิด 5 Crystal Gambit เนี่ยทุกครั้งที่ฆ่าครบจำนวนที่กำหนดนะครับ จะได้รับของรางวัลโบนัส แล้วก็ได้สุ่มเลขค่าใหม่ ช่วยเพิ่มโอกาสเก็บของดีแบบต่อเนื่องนั่นเองครับ แล้วก็ถ้าเปิด 7 นะครับ ต้องมีตรานะ ก็จะได้รับรางวัลเพิ่มขึ้น 200%ครับ แบบ 2 เท่าไปเลยนะ พร้อมกับ unit Crystal Gambit เนี่ยจะได้รับพลังชีวิตเพิ่ม 400 ครับ แล้วก็การโจมตีอีก 25%นะครับโหดจัดๆนะ โดยทุกๆการต่อสู้กับผู้เล่นนะครับ เราจะได้เลือกว่าจะเปลี่ยนคริสตัลอัญมณีเนี่ยเป็นรางวัลเลย หรือจะเลือก double down เดิมพันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราเลือก double down นะครับ แพ้จะได้รับอัญมณีเพิ่มขึ้น 100%ก็คือ 2 เท่านะ แต่ถ้าเราชนะขึ้นมาเนี่ยเราจะเสีย 50%เลยนั่นเองครับ บอกเลยว่าตรงนี้เป็น mechanic ที่ผมชอบมากๆครับโคตรเสี่ยงโคตรมัน ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ของแต่ละตัวกันบ้างว่า Crystal Gambit เนี่ยมีตัวอะไรบ้าง skill เป็นยังไงนะครับ มาที่ตัวแรกกันเลยนะครับก็คือซินด้าตัว 1 บาท skill จะเป็นการโจมตีเป้าหมายด้วยความเสียหายเวทครับพร้อมลดความต้านทานเวทของเป้าหมายลง 10 หน่วยทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยทำความเสียหายเวทได้แรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ถือว่าดีมากๆนะ เป็น trait ของ Crystal Gambit ใน comp เราเลยนั่นเอง ตัวต่อมาครับก็คือ Vi ครับจะมี passive คือได้รับเกราะแล้วก็ต้านทานเวท 2 หน่วยสำหรับทุกส่วนประกอบที่ติดตั้งในทีมครับ ก็คือ item เยอะ Vi ก็โหดเนาะส่วน Active นะครับ mana เต็มนะครับก็คือจะฟื้นเลือดตามที่กำหนดครับแล้วก็สร้างความเสียหายกายภาพรอบเป้าหมาย 1 ช่องพร้อมลดเกราะศัตรู 20%นาน 4 วิ ช่วยเพิ่มความทนทานแล้วก็ damage carry เราได้แบบเยอะมากๆนั่นเอง เท่ากับว่าจากที่อธิบาย 2 ตัวนะเพื่อนๆ มีทั้งเฉดแล้วก็มีทั้ง Sunder เลยนะ comp นี้เอาเรื่องอยู่นะ ต่อมาครับก็คือ Janna ครับตัว 2 บาทเช่นกัน skill เนี่ยจะเป็นการมอบโล่เกราะครับให้เพื่อนที่มีพลังชีวิตต่ำสุด 2 คนนะครับเป็นระยะเวลา 4 วินาที และปล่อยผีเสื้อ 4 ตัวสร้างความเสียหายเวทนะครับโดยจะแบ่งระหว่างศัตรู 2 ตัวที่ใกล้ที่สุด ซึ่ง Janna เนี่ยเป็นตัวที่ครบเครื่องนะ เพราะว่ามีทั้งแบบมอบโล่ใช่ไหมแล้วก็สร้าง damage ได้ด้วยนั่นเองครับ ต่อมา Swain ตัว 3 บาทนะครับ skill เนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเวททุกวินาทีในรัศมี 2 ช่องครับ ถ้ากดซ้ำเนี่ยจะฟื้นเลือดแล้วก็เพิ่มความเสียหายได้อีกนะ เพิ่มความถึกแล้วก็ความโหดในพื้นที่ครับ Swain เป็นตัวแท้งของ comp นี้ที่ เก่งมากๆนะเป็นแบชชั่นด้วยนั่นเองครับ ต่อมาครับ Ashe ตัว 4 บาท carry comp เรานะ skill เนี่ยจะเป็นการยิงลูกศรโบนัส 8 ครั้ง สร้างความเสียหายกายภาพครับ ซึ่งจะแบ่งความเสียหายไปยังเป้าหมาย และศัตรูสุ่มอีก 2 ตัวนั้นจะมี 2 ช่องนะครับพร้อมกับการเคลียร์เป้าหมายหลายตัวได้อย่างรวดเร็วเลยนั่นเองครับ ต้องบอกว่า Ashe เนี่ยเป็น AOE ของ comp เราที่เก่งมากๆนะ ต่อมาครับ Zyra ตัว 5 บาท skill เนี่ยจะเป็นการเรียก Thorn Splitter ครับ ไม่ถูกโจมตีนะหลายตัวมาก แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยจะโจมตี 4 ครั้งสร้างความเสียหายเวทนะครับเพื่อนร่วมทีมที่ไม่ใช่ unit นี้เนี่ยจะได้รับโบนัสความเร็วโจมตีด้วยนะ แต่ค่อยๆลดลง 4 วินะครับ ช่วยเพิ่ม damage รวมทีมก็คือเป็นตัว buff ทีม แถมไอตัวนี้เนี่ย Thorn Splitter เนี่ยสามารถวางข้างหน้าหรือวางข้างหลังก็ได้นั่นเองครับ ซึ่งแนวทางการเล่นนะครับของ comp เราเนี่ยหลักๆก็คือให้เราได้มาเร็วเนาะตัว Crystal Gambit เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่ามันได้มาค่อนข้างง่ายนะแค่หา Vi กับ Janna แล้วก็ฟินได้เองทุกคนอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันก็สามารถเปิด Crystal Gambit ได้แล้วนะ มันไม่จำเป็นต้องหาแบบ3 cost ขนาดนั้น อันเนี้ยมีตัว2 cost ถึง 2 ตัวเลยมันเลยเปิดค่อนข้างง่าย แล้วก็เล่นโดยการแพ้ยาวๆเลยนะ เอาแบบมันๆ เอาสุดเลยนั่นเองครับ แล้วก็ cash out นั่นเองนะ cash out เนี่ยเพื่อนๆเลือกได้เลยว่าจะ flex ทั้งบอร์ดเป็น Legendary Comp นะครับ หรือจะเป็นหน้าตาตามนี้ก็ได้เป็น 5 Crystal Gambit นะ แต่ meta ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น 7 นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตราเนี่ยใส่ตราไปแล้วก็ลงซินด้าก็จะได้ 7 นะครับ มันก็จะครบเครื่องด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว comp มันนะ แต่ถ้าทำ5เนี่ยต้องดู meta อีกทีหนึ่งว่า meta มันได้ไหม เพราะว่า 5 เนี่ยมันเน้นที่ของเยอะๆเนาะ มันไม่ได้บวกแบบคุณสมบัติตัวอะไรให้ Crystal Gambit นะครับ เราเปิด 3 ดีกว่า แล้วก็ใส่ Legend ดีกว่าครับ ก็แล้วแต่ว่า meta ตรงนั้นเป็นอะไรนะครับ แต่หลักๆเนี่ยพยายามแบบ Cash Out แล้วก็ยัด Legendary ไปแบบเนี้ยบรัมรีซินนะครับ ก็ดรบุนโดก็ได้เพราะเป็น Juggernaut นะ trait มันค่อนข้างครบเครื่องนั่นเองเก่งมากๆเลยนั่นเองครับ Crystal Gambit ครับ High Risk High Reward นั่นเองครับ ต่อมาครับเรามาดูกันที่ Cash Out คร่าวๆนะ อันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูนะ เพราะว่ามันยังไม่ Final นะครับ ก็เลยเอามาแนะนำก่อนว่า เฮ้ย ถ้าเปิดได้อะไรเท่าไหร่ มันจะได้อะไรบ้างครับ เอามาแบบ 900 1,000 1,100 แล้วก็ 1,200 นะครับ บอกเลยว่าที่น่าเล่นจริงๆเนี่ยนะ บอกเลยว่าคือพันนะครับ อันแรกเนาะพันเนี่ยน่าเล่นมากนะครับ เพราะว่าได้ลูลูแล้วก็ได้ไอแจก item มาหรือแบบพวกแบบ Tactician Shield เนี่ย โอ้โหพันเนี่ยคือน่าเล่นแล้ว แล้วก็1,100ครับ อันนี้คือบังคับเล่นแน่นอนนะ ก็คือเล่น Mighty Mech ครับ อันนี้คือ flex ทั้งบอร์ดแน่แหละแน่นอนนะ ถ้าเป็น1,100ครับ ส่วน1,200เนี่ย โอ้โห เพื่อนๆยัด Legendary ไปเลยได้เลยนะ แล้วก็เปิด Crystal Gambit สุดสายได้เลย ดูมันได้ตามเลยทุกคน ส่วนถ้าแบบมันมีโอกาส1,200อีกอันนึงเลยนะครับ อันนี้น่าสนใจคือ 5 บาท 3 ดาว 2 ตัวนั่นเองครับ โอ้โห จบแน่นอน อันนี้คือเอามาให้เพื่อนๆดูตัวอย่างคร่าวๆนะว่ามันน่าเล่นขนาดไหนนั่นเองครับ ซึ่งผมก็ได้มีคลิปเกม fight ให้เพื่อนๆดูด้วยนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆนะว่า fight ของ Crystal Gambit เนี่ยมันเป็น fight แบบไหนนะ ตรงนี้เนี่ยผมเลือกเปิดในส่วนของ 5 Crystal Gambit นะครับ แต่ยังลง 6 ตัวไปอยู่เพราะว่าแม่งหาตาไม่ได้นะ แล้วตอนนั้นเนี่ยเล่นยังไม่รู้ว่าแบบเอ้ยมันจะเปลี่ยน transition ยังไง แต่ว่าพยายาม cap board ให้ดีที่สุดแล้ว ตอนนี้ Ashe 2ดาวแล้ว Ashe เนี่ย ผมว่ามันเป็นตัวที่เก่งมากๆนะใน comp เราครับ แม่งเก่งจัดอะเออ มี dual ด้วยคือมันเอาให้หมดเลยนะไอ Ashe ตัวนี้เนี่ยนะครับ บอกเลยโคตรเก่ง ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีก fight หนึ่งนะ ตรงนี้ก็ผมเปลี่ยนเป็น5 Crystal Gambit แล้วก็ลงเซราฟีนไปแทนนะ ก็บอร์ดค่อนข้างตึงอยู่ครับ เพราะว่าเป็น Legendary แล้วพอสมควรอย่างที่ผมแนะนำไปนะ แถมซินด้าเนี่ยได้มาแล้ว ปรับ Attack Speed ให้ comp เราตีเร็วขึ้นอีก Ashe ก็คือเคลียร์ damage ได้ดีอีกนะ Ashe เนี่ยหลักๆเป็นตัวแบกของ comp เราเลยเว้ยนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องยัดในส่วนของ Legendary นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆได้ cash out เท่าไหร่ อันนี้ผมได้ cash out ประมาณ 300 เนี่ย แล้วมัน 5 ใช่ไหม มันก็เลยได้ของมาอีกเว้ยทุกคนก็ค่อนข้างดี อันนี้ได้เงินมานั่นเอง เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางการเล่น trait Crystal Gambit กันหน่อยนะครับ trait นี้เนี่ยเหมาะมากๆครับกับสายที่ชอบเล่นแบบเสี่ยงเนาะ High Risk High Reward นั่นเองครับ เพราะเราอ่ะต้องบริหารเลือดเราให้ดีคำนวณให้ดีคริสตัลให้ดี position ให้ดีนะครับ พยายามแบบต้องแพ้คือต้องแพ้ให้สุดอะถ้าทะลึ่งชนะขึ้นมาคือมันหาร 2 เลยนั่นเองครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าสนุกมากๆนะ กลับมาอีกครั้งครับ แบบ mechanic แบบนี้นี่คือ double down ที่ผมชอบมากๆนะครับ ซึ่ง comp ของมันเนี่ยมันเก่งด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเฟกเนี่ย แต่ว่ามันก็ต้องดู meta เนอะเพราะว่ามันสามารถจับคู่ตัวละครที่ได้ดีมากๆนะครับ ก็คือมีซินด้า มี Zyra เนี่ยเป็นเฉดใช่ไหมแล้วก็มี Vi มี Ashe เป็นซันเดอร์เนี่ยมันเลยเป็นแบบ trait ที่ดีอยู่แล้วอะ่ะ เออ comp มันมีทุกอย่างในตัวมันเองอยู่แล้ว เหลือแค่ unit มันอาจจะกี้กี้ไปหรือเปล่า แล้วก็ trait มันเนี่ยไม่ได้ buff คุณสมบัติอะไรมันเลยแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็ comp มันเนี่ยมีทั้งแท้งมี AD AP ครบอยู่แล้ว มันเลยค่อนข้างเก่งเก่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีกันนะครับ ข้อดีเนี่ยก็คือ 1 เลยมีระบบสะสมของ Crystal Gem Double Down นะครับ ที่ทำให้การเล่นเนี่ยมีมิติเนาะแล้วก็ตื่นเต้นมากขึ้นครับ สนุกมากๆ 2 เลยนะครับ รางวัลเนี่ยแม่งอลังการงานสร้างเลยนะ ถ้าเราเปิดได้ในส่วนของ 7 Crystal Gambit หาแค่ตาเดียวเนี่ย comp เราแม่งโคตรเวอร์นะบอกเลย ผมว่าอันนี้ต้อง nerf แน่นอนตาเดียวแล้วแม่งเวอร์เนี่ยแม่งเวอร์เกินนะครับ3เลยนะครับก็คือเราต้องวางแผนอะปล่อยซึมไม่ได้อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็หาแค่ตาอันเดียวเลยอะมันก็เวอร์ไปเลยนะครับต้องดูอีกทีหนึ่งว่าถ้ามีตาแล้วเขาอาจจะ nerf ลงไปอีกหน่อยหรือเปล่า เพราะว่า trait มันเวอร์เกินไปนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือตรงๆเลย 1 คือต้องบริหารความเสี่ยงของ Gem Power ให้ดีนะ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะแตกสลายหายไปเลยก็ได้นะ2เลยเนี่ยถ้าเราได้ของไม่ดีเนี่ยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเฟกไม่ได้เก่งพอมันไม่ได้เหมือนแบบเคมบารอนที่เพื่อนๆเล่นแต่เคมบารอนไปเลย ถ้าเพื่อนๆได้บางตัวมาเพื่อนๆอาจจะต้องเฟกใหม่ทั้งบอร์ดเลยนั่นเองครับก็อาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่เท่าไหร่นั่นเองนะครับเอาละครับเพื่อนๆนี่ก็คือ trait Crystal Gambit นะครับ trait สุดเจ๋ง mechanic สุดมันนะครับกลับมาอีกครั้งเหมือน Heartsteel นั่นเองครับ ถ้าใครชอบ High Risk High Reward High Risk High Return นะก็มาเล่น trait Crystal Gambit ได้เลยครับ บอกเลยว่ามันมันตึงๆ ของเวอร์เวอร์อลังการแน่นอนครับ และถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนนะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับ สวัสดีครับ Richmanshop No1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Teamfight Tactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Teamfight Tactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richmanshop เท่านั้น Richmanshop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดใต้คลิปลิงก์ด้านล่างได้เลย